สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับน้องหมวยนะคะ หรือว่าน้องหมวยรวยสล็อตนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทุกคนคิดถึงน้องหมวยไหมกลับมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพาไปเล่นเกม Four Dragons นะคะ ของค่ายโจ๊กเกอร์นั่นเองค่ะ มาทุกคนแต่ก่อนอื่นก่อนเราจะไปเริ่มเล่นเกมนะเบรกแป๊บแป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งหมวยจะพาทุกคนนะคะ มาเล่นกับ BETFlixToys เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ดับเบิลยู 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 ดอท betflixtoy ดอท คอม นะจ๊ะเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะเว็บของเขานะดีมากนะทุกคนไม่ช้าแล้วก็แจกแตกก็คือแบบเอาไปเลยมาเราอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะคะ เข้ามาในตัวเกมนะคะ Four Dragons นะคะ ของค่ายโจ๊กเกอร์นะ หน้าตาของเกมก็จะประมาณนี้นะคนมา เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อนนะคะ หมวยจะ bet ที่ ห้าสิบบาทนะคะทุกคน มา หมวยก็ตั้ง auto เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เริ่มกันเลยค่ะ ตัวเกมก็จะมีความจีนๆหน่อยนะทุกคน Four Dragons นะคะ แล้วก็รายละเอียดของโจ๊กเกอร์ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาก็จะบอกรายละเอียดแบบชัดเจนมากนะทุกคน นี่มาได้เป็นตัวเหรียญทองนะทุกคน ตอนนี้ได้ตัวมังกรทุกคน เจ็ดสิบห้าบาทมาไปต่อ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้โบนัสกลับไปหรือเปล่านะทุกคน อ่าได้สามร้อยนะคะ ได้เป็นนกแบบหงส์นะทุกคนหงส์ทองนะทุกคน สามร้อยไปจ้ะ อืม ตัวอักษรก็จะได้น้อยหน่อยนะทุกคน แต่เป้าหมายเราไม่ได้แค่ตัวอักษรไงคะ เราจะเอาโบนัสใหญ่ค่ะ ปังๆกันไปเลยจ้า ตัวมังกรเหรียญทองนะคะ น่าจะเป็นโบนัสของเขานะทุกคน ซึ่งหมวยได้ตัวอักษรและได้โบนัสที่เป็นเหรียญทองเมื่อกี้ก็คือสามร้อยบาทนะทุกคนก็คือเหมือนคูณได้ Y ไปอะไรทำนองนั้นนะคะ ดูไม่ยากนะทุกคน เรานั่งลุ้นกันตัวเกร็งเลยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ทุกคนน่าจะคิดถึงน้องหมวยนะคะ วันนี้น้องหมวยกลับมาแล้วนะคะทุกคน อ่า ได้ตัวอักษรห้าตัวนะคะสามร้อยบาทค่ะ จุกๆค่ะ ถือว่าเกมเขาก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นแต่ถามว่าก็ไม่ได้แบบ หมุนทิ้งไปเลยทุกคนนึกออกไหมคือบางเกมนะคะ หมุนเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้นะได้น้อยได้มากก็ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ซึ่งเกมนี้นะคะ Four Dragon นะคะหมวยก็รู้สึกว่าโอเค มันก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้โบนัสแบบก้อนโตนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแบบแบบ เรื่อยๆดูเรื่อยๆลุ้นขำๆอะไรเงี้ยทุกคนก็ โอเคนะคะ ตัวเกมเขาก็ไม่ได้ช้ามาก ตัวอักษรอะไรก็ไม่ได้ละหลายตาละลายตาอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เริ่มพูดไม่ถูกแล้วนะคะ เพราะฉันนั่งลุ้นอยู่ด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ หมวยเล่นกับเว็บ BETFLIXTOYS นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท BETFLIXTOYS ดอท คอม นะคะ เข้าไปสมัครแล้วก็ไปเล่นกันได้เลยจ้า โจ๊กเกอร์นะทุกคน หมวยเล่นกับโจ๊กเกอร์ด้วยนะคะ ค่ายเกมที่มีเกมเลือกเล่นเยอะมากนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะคะ วันนี้หมวยขอตัวลาไปก่อนดีกว่า บ๊ายบายจ้า